สำหรับคลิปนี้เกิดอะไรขึ้น แฟนคลับเข้าให้กำลังใจหลังอ้ายแมนโพสต์ข้อความนี้ ยิ้มให้กับทุกปัญหาไม่ใช่การปล่อยผ่าน แต่คือการข้ามขีดจำกัดของความอดทนในทุกๆเรื่อง ถ้าคิดว่ามันหนักเหลือเกิน เกินกว่าที่จะแบก แต่เมื่อเทียบกับคนที่สำเร็จกว่า อยู่ในจุดที่สูงกว่า เขาและเธอเหล่านั้นยังคงยืนระยะได้นานจนถึงทุกวันนี้ สิ่งเหล่านี้ที่เราเจอมันขี้ประติ๋วมาก ต้องยิ้มกับอะไรอีกเยอะในเต้า #อ้ายแมนปลายฟ้า หลังจากที่น้องมีโพสต์นี้ออกไปก็มี FC แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นตัวอย่างเช่น คุณพี่ท่านนี้บอกว่า
อยู่ข้างๆนะครับกำลังใจนะ รักมาก
คุณพี่ท่านนี้บอกว่า
กำลังใจนะครับภิสิทธิ์พงษ์
คุณพี่ท่านนี้บอกว่า
เป็นกำลังใจให้ค่ะ รอที่ตะวันแดงเชียงใหม่นะ
คุณพี่ท่านนี้บอกว่า
โอบกอดครับ
และคุณพี่ท่านนี้บอกว่า
เป็นกำลังใจให้นะครับ
FC แฟนคลับอ้ายแมนเป็นกำลังใจให้น้องกันต่อไปนะครับ